กิจกรรมในวันนี้ ทุกท่านจะได้รับชมวีดิทัศน์บันทึกการสัมภาษณ์ศิลปินในแวดวงบันเทิง เกี่ยวกับปัญหาการใช้ภาษาไทยในปัจจุบัน และการรณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง จากนั้นเป็นกิจกรรมการเสวนาในหัวข้อ สืบสานภาษาไทยในวิถีศิลปิน โดยศิลปินรับเชิญ คุณต้อนวันธงชัย อินทรวัฒน์นักร้องค่ายทรูแฟนเทเชีย และคณาจารย์จากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ดิฉันอาจารย์อรวีบุญนาค ในนามของคณะกรรมการจัดงานโครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2553 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองคณบดีฝ่ายบริหาร กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้ค่ะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 เป็นต้นมา รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อระลึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เสด็จพระราชดำเนินไปทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2505
ในนามของผู้บริหารคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ขอขอบคุณสาขาวิชาภาษาไทย ตลอดจนผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานทุกท่าน ที่ได้มุ่งมั่นสร้างสรรค์กิจกรรมที่สอดคล้องกับพันธกิจของคณะศิลปศาสตร์ และมหาวิทยาลัยมหิดล ในด้านการทำนุบำรุงและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2553 และขอให้การจัดกิจกรรมดังกล่าวดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุผลสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กะละแมพัชรศรีเบญจมาศเองค่ะ สวัสดีนะคะน้องๆจากมหิดลทุกคนค่ะ คือทุกวันนี้ก็ใช้ภาษาไทยนะคะในการพูดฟังอ่านเขียนครบทุกวงจรนะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่าเราโอเคเราเป็นคนไทยเรามีภาษาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเรียนรู้ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง
ภาษาไทยนะครับมีความสำคัญในการ ทำงานของโอยังไงนะครับ คือ มีความสำคัญค่อนข้างมากเลยครับ เพราะว่า ทุกวันเราก็ต้องใช้ภาษาไทยอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเราไปถ่ายหนังเราก็ต้องหรือถ่ายละครก็ตาม เราต้องออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วก็อักขระให้ชัดเจนอะไรเงี้ย
นะครับ ก็สวัสดีน้องๆมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับผมจริงๆแล้วเดิมเป็นคนที่พูดรอเรือรอลิงไม่ชัดเลยนะฮะก็จะมาโดนดัดนิสัยตอนเล่นละครนี่แหละครับเพราะว่า จะโดนผู้กำกับนะครับหรือผู้ช่วยผู้กำกับหรือพี่ทีมงานเสี่ยมสอนพูดรอเรือก็ต้องรอเรืออะไรเงี้ยรอลิงก็ต้องรอลิงซึ่งก็ทำให้ตัวเองค่อนข้างจะระวัง
หลายๆคนอาจจะรอคอยต้อนอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้แฟนคลับมาเยอะแยะเลยนะคะ ขอสั้นๆสักเล็กน้อยนะคะ กับการเสวนาวิชาการในวันนี้เดี๋ยวเชิญนักศึกษาก่อนค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการเสวนาทางวิชาการ ในหัวข้อเรื่องภาษาคนดังสีสันหรือเสียหายนะคะ ดิฉันค่ะนางสาวสุนิสาการอินค่ะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาภาษาไทย
ผมอนุชิตนิธิมงคลทรัพย์ครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ
ค่ะสำหรับในการเสวนาครั้งนี้นะคะ จะมีอาจารย์ผู้ร่วมเสวนา2ท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านอาจารย์อรวีบุญนาคค่ะ อาจารย์อรวีบุญนาคจบการศึกษาระดับศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1ภาควิชาภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อักษรศาสตร์มหาบัณฑิต ภาควิชาภาษาไทยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันทำหน้าที่สอนในแขนงวิชาภาษาเพื่อการสื่อสาร ประจำสาขาวิชาภาษาไทย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ท่านที่สองค่ะ ท่านอาจารย์ฐิติภาภูประเสริฐค่ะ จบการศึกษาอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2ภาควิชาภาษาฝรั่งเศสจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ภาควิชาภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันทำหน้าที่สอนในแขนงวิชาภาษาศาสตร์ ประจำสาขาวิชาภาษาไทย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ครับ ในช่วงการเสวนาอาจารย์ทั้งสองท่านจะกล่าวในหัวข้อที่ต่างกันนะครับ โดยท่านอาจารย์อรวีจะกล่าวถึงอาชีพพิธีกร ในส่วนท่านอาจารย์ทิติภาจะกล่าวถึงอาชีพนักจัดรายการวิทยุและนักร้องครับ เชิญท่านอาจารย์ครับ
ขอพูดในส่วนของคนดังในแวดวงบันเทิงนะคะคำว่าคนดัง Celebrity เราจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ทั้งในวงการวิชาการแล้วก็วงการสื่อสารมวลชนนะคะ ของครูจะพูดในเรื่องของพิธีกรแล้วก็นักแสดงนะคะ ปัจจุบันแล้วคนดังมีอิทธิพลมากๆ ทั้งในด้านพฤติกรรมต่างๆ หรือว่าลักษณะทางกายภาพเช่นการแต่งกายใช่ไหมคะ เราก็จะเลียนแบบคนดังกัน หรือว่าจะมีอิทธิพลในเชิงพฤติกรรมด้วย อันนี้ก็จะไปอยู่ในเรื่องของการตลาดแล้วนะคะ แต่ในทางด้านภาษาเนี่ย คนดังศิลปินก็มีส่วนในการอนุรักษ์ภาษาไทยเหมือนกันนะคะ จาก สไลด์นะคะ นะคะเราจะเห็นได้ว่า ผลสำรวจจาก ABAC Poll ปีที่แล้ว อาชีพที่มีอิทธิพลมากๆกับการใช้ภาษาไทยนะคะ ถ้าจะเห็นในกล่องสีฟ้าจะเห็นได้ว่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคนดังในวงการบันเทิงทั้งนั้นนะคะ ทั้งนักร้องดารานะคะ ผู้ดำเนินรายการต่างๆนะคะ การใช้ภาษาไทยของพิธีกรและนักแสดงค่ะ ก็จะใช้ใน2มุมมอง อันดับแรกพิธีกรจะใช้ภาษาเป็นส่วนสำคัญเป็นหัวใจในการนำเสนอเนื้อหาสาระต่างๆนะคะ ส่วนถ้าดารานักแสดงจะใช้ภาษาผ่านสื่ออยู่2ลักษณะค่ะ ลักษณะแรกก็จะเป็นลักษณะของการเป็นบทสนทนาในการสวมบทบาทเป็นละครนะคะในเรื่องนั้นๆ อันนี้ก็อาจจะไม่มีปัญหาในการใช้ภาษา ถ้าจะมีก็ต่อเมื่อการออกเสียงไม่ชัดเจนนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่มีอิทธิพลมากๆของการทำงานของนักแสดงก็คือตอนสัมภาษณ์ค่ะ ตอนสัมภาษณ์เราจะเห็นได้ว่านักแสดงมีคำพูดติดปาก นักศึกษาแล้วก็ผู้เข้าร่วมเสวนาคิดว่ามีคำพูดติดปากอะไรบ้างคะ แบบว่าอะไรอีกคะ เอาแสดงว่าทุกคนเป็นดาราหมดเลย แบบว่าอะไรอีกคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่อะไรทีเดียวอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสีสัน แล้วก็จะนำไปสู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นการสร้างความเสียหายในวงการบันเทิงหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นคำถามข้อต่อมา ทีนี้ คิดว่าด้านเสียงแล้วอะค่ะ เอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ในการใช้เสียงก็เป็นจุดขายของศิลปินดาราเหมือนกัน ใครบ้างคะที่เป็นอัตลักษณ์ พอเราได้ยินเสียงแล้วเรารู้เลย ดูซิว่าจะใจตรงกันหรือเปล่า ใจตรงกันหรือเปล่า โอปอนะคะ ก็คือว่าคุณโอปอเนี่ยจะมีเอกลักษณ์สำคัญนะคะในเรื่องของการใช้เสียง แน่นอนว่าอีกท่านหนึ่งก็จะเป็น คุณตุ๊กกี้นะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะ ทีนี้ลักษณะของภาษาค่ะ ขอไปด้วยความรวดเร็วนะคะ ลักษณะของภาษาตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ นอกจากการออกเสียงรอเรือที่เป็นปัญหาตั้งแต่ยุคโบราณโบราณเลย รอเรือมักจะออกเสียงเป็นลอลิงใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาอย่างอื่นแทรกเข้ามาด้วย เช่นรอเรือจะไม่ใช่ออกเสียงเป็นลอลิงอย่างเดียว แต่จะออกเสียงเป็นเสียงลักษณะกระทบ เช่นรอเรือคือมีการม้วนลิ้นเข้าไป แต่ไม่ถึงกับกระดกนะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งคือได้รับอิทธิพลจากภาษาอังกฤษคือตัว WR เช่นคำว่าแรงใช่ไหมเราจะพูดกันอย่างแรงแล้วเราก็จะมีการห่อปาก อันนี้ก็คือจะทำให้ภาษาค่อนข้างจะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยนะคะ อีกข้อหนึ่งคือการออกเสียงลอลิงเป็นรอเรือค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือการที่เราเป็นคนดังศิลปินในแวดวงบันเทิง หรือว่าอาชีพอาจารย์เองก็แล้วแต่ ถ้าเราพูดในทำเนียบภาษาหรือสถานการณ์ในภาษาที่ค่อนข้างจะเป็นทางการ มันมักจะมีการระมัดระวังเกินเหตุ ในทางภาษาศาสตร์จะเรียกว่า hyper correction หรือการแก้ไขเกินเหตุ คือจะมีการระมัดระวังแล้วเราพูดรอลิงเป็นรอเรือนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญเหมือนกัน นะ ต่อมาเสียง S ค่ะ เสียงสอเสือนะคะ เสียงเสิร์สอเสือ อันนี้ใครมีปัญหาบ้างไม่แน่ใจเหมือนกัน จะมีเสียงตัว TH ในภาษาอังกฤษนะคะ เช่น สาวแสนสวยใส่เสื้อสีส้ม คือจะมีลิ้นออกมาระหว่างการออกเสียง ซึ่งเป็นการออกเสียงที่ผิดนะคะ อันนี้ก็ส่วนมากแล้วต้องจากการสำรวจมาเบื้องต้นต้องบอกว่าดารานักแสดงชายบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มากนะคะ